นับทุกท่าน ก็ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง 1 กย ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ ใบนี้ก็ เป็นแนวทางดับบน ตัวเดียวนะ เบ่งปันดับ เบ่งปันดับ ดับ7ดับ7นะ แนวทางที่แล้วก็ ดับ5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7ดับตัวเดียว7นะดับ7ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลนะ ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับ 5สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ7นะ สายลมแสงแดด เจ้าของแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็แนวทาง2ตัวบนนะ จับคู่2ตัวบน2สูตร แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ93ผ่าน04ผ่าน0330 36ผ่าน41ผ่านนะ67 76ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันคู่97 98 99 07 08 09นะ90จับคู่กับ789ตัว MG เจ้าของข้อมูล แนวทางที่แล้วก็ผ่าน76นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ขุนพี่พร เบ่งปานแนวทางดับ บนเป็นแนวทางที่แล้วเนาะ สรุปแล้วก็ ผ่านนะท่าน ผ่าน2ตัวหลุด1ตัว ผ่าน6กับ7นะ หลุด8นะหลุด8นะ เดี๋ยวทำใหม่นี้ครับ เจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันดับ4แถวนะ3 3 5 5ก็คือดับ3 5ก็คือดับ3 5นะ ดับ3ดับ5เหลือเด่น0 1 2 4 6 7 8 9นะ ก็ดับ2ตัวเหลือเด่น8ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับนะนภัสแจ่มจรัสศรี ชุดโต๊ด3ตัวบน ก็คลิปหน้าจอได้นะคลิปหน้าจอได้นะ105 205 305นะท่านก็ไล่ไปนะ ก็คลิปหน้าจอนะแบ่งปันหลายชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ มันกรพรศรี ชอบจัด ขัดสวนนะท่าน แบ่งปันแนวทาง2ตัวล่าง93 93 95 97 93 95 97นะ แบ่งปัน3ชุดเป็นแนวทาง 93 95 97นะ แบ่งปัน3คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็ว ทันใจ ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง ชุดบน เด่น2รอง0เด่น2รอง0 3 2 0 3 2 1 3 2 6 7 3 0 7 3 1 7 3 6 0 7 0 0 7 1 0 7 6วิน2 0 1 3 6 7ก็แบ่งปันทานบนนะ ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันทาน7 8 9และก็ชอบ8กับ9ชอบ8ชอบ9นะ แบ่งปัน3ตัว7 8 9รอง8 9เด่น9เนาะ ก็เป็นแนวทาง วิ่ง3ตัวนะ วิ่ง3ตัว เด่น2ตัวแล้วก็เด่นสุกตัวเดียวเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง อ่านโพลนะ แบ่งปัน10หน่วย4สูตร10หน่วย4สูตรนะ สูตรที่1 2 3 4ในทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับท่าน ก็แบ่งปันสูตรที่1 4 4 6 7นะ2 7 8 469 368 นะ แบ่งปัน4ชุดเป็นแนวทาง แบ่งปัน4ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ เดี๋ยวทันที่แล้วก็ผ่าน7นะท่านผ่าน7ผ่าน6นะ ก็4สูตรชูน 6 ชูน6แล้วก็ชูน7ชูน7ชูน8ชูน4นะท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ดับบนส2สายลมแสงแดดนะ ท่านก็แบ่งปันดับ1ดับตัวเดียว1ก็มีหลุดบ้างนะสูตรที่2มีหลุดบ้าง041หลุดนะ ในทานที่แล้วก็หลุดนะท่าน หลุด041ก็หลุด867ก็หลุด ในท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันดับ1นะท่านดับ1ตัวเดียวนะดับบนะดับบน ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูลที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะเราเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ คลิปต่อไปครับก็ขอขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม ท่านใดที่ได้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะ สวัสดีครับ